สรุปผลมวยศึกวันลุมพินี 121 ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนักชกไทยกันก่อน นักชกไทยครับ คนแรก 132 ปอนด์กล้ารบหนุ่ยกาแฟโบราณก็ชนะโมฮัมเหม็ดอาลีครับ ชนะน็อกยกที่ 1 เลยครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็โดนนับไปก่อนครับ เจอป้าบมาวันนี้มาสู้ด้วยหัวใจ ดูสีหน้าค่าตาและแกตั้งใจมากๆครับ หลังจากนั้นโมฮัมเหม็ดอาลีพยายามเอาคืน แต่กล้ารบมีหมัดซ้ายครับดูครับหมัดขวาครับทุงเข้าไปครับมีซ้ายมีขวา ในขณะที่โมฮัมเหม็ดก็พยายามใช้ช่วงชกเลยครับแต่ว่านี่ฮะแกช้าไปแล้วครับ และกล้ารบนี่ก็ใส่เลยครับปิดเกมไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับเดินติดติดไว้เตะซ้ายนำไปก่อนหมัดซ้ายหมัดขวานี่ครับมีหมัดชุดครับมีเควียงซ้ายเควียงขวามาตอนนี้โอ้โหเซเลยครับโมฮัมเหม็ดเซครับเซไปเซไปแล้วก็กรรมการก็ต้องให้แพ้ไปนะครับเพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆครับกล้ารบหนุ่ยกาแฟโบราณชนะโมฮัมเหม็ดอาลีแบบน็อกเอาท์ครับยกที่1ครับถูกใจเสี่ยแขกเลยส่วนคู่นี้ครับโอ้โหเจอที่หมัดไปก่อนครับริวยะโอคุวากิครับสู้กับทางเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตมวยไทยรุ่นอะตอม หลังจากนั้นครับริวยะมาเอาคืนครับดูครับโอ้โหโดนไปก่อน2ทีเลยนะแต่ว่าลูกนี้กรรมการไม่นับครับหลังจากนั้นครับมาที่หมัดซ้ายครับริวยะนี่ดูว่ารวดเร็วกว่าเรานะแต่ว่าความหนักคู่นี้จะพอๆกันครับ ใครโดนใครอยู่ครับวันนี้เราได้นับคำไปแล้วแล้วก็เขามาใส่คืนครับหมัดซ้ายครับนี่ครับเราพับลงไปครับแล้วก็พยายามลุกขึ้นมาใหม่ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ คู่นี้จบยก2นะครับเดี๋ยวดูจังหวะต่อไปครับโดดถีบหน้าครับโอ้โหเรียวยะแล้วก็หมัดซ้ายหมัดขวาครับหมัดซ้ายแกแม่นมากครับในขณะที่เราเองก็พยายามต่อยซ้ายแล้วอะแต่ว่าเขาถึกนะเพราะเขาโดนเราไปก่อนแต่เขายังลุกแล้วก็ฟื้นขึ้นมาต่อยกับเราได้ขนาดนี้ครับก็ต้องยอมครับริวยะชนะน็อกเหนือเพชรส่วนคู่นี้ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดครับใหญ่กว่าด้วยครับสำหรับทางชิมอน มาสู้กับเพชรทองหล่อ หมูลงไปก่อนครับเจอหมัดนี้เข้าไป คู่นี้จบ TKO ยกที่2ครับ TKO นี่คือจับแพ้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเป็นจังหวะไหนครับไล่ถลุงเลยครับหนักกว่าเร็วกว่าเพชรทองหล่อนี่พยายามใช้หัวใจแล้วครับพยายามมาแล้วแต่ว่าเจออัปเปอร์คัตไปแล้วก็ทุบทุบนี่ฮะเจอเข่าโยนเข้าไป หมดรูปไหมครับกรรมการให้สู้ต่ออยู่ครับยังให้โอกาสนะครับพอเมื่อกี้เป็นการทิ้งตัวลงไปครับเพื่อที่จะ save แต่หลังจากนั้นครับเราพยายามเบียดสู้แล้วแต่มันไม่ไหวจริงๆโดนไปขนาดนี้ก็ต้องยอมกับชิมอนนี่มันเก่งจริงๆครับ และก็คู่นี้เป็นต่างชาตินะครับอาลีเคลาดชนะไมเคิลบารานอฟจบน็อกยกที่2ดูครับขาพับลงไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาใหม่ครับสำหรับทางไมเคิลบารานอฟมาบวกสู้ครับหมัดซ้ายหมัดซ้าย แต่ว่าคนที่รอดักอยู่แล้วเนี่ยครับมันแม่นกว่าครับหมัดอัปเปอร์คัตมา หมัดขวาครับแล้วก็โดนแล้วก็เซครับตามไปหมัดขวาทิ่มเข้ากกหูอีกแล้วหมัดขวาครับนี่ฮะแกยิงขวาสั้นๆได้สวยนะครับในขณะที่กางเกงแดงอย่างไมเคิลบารานอฟพยายามโต้ครับดูครับจิ้มลำตัวไปหมัดขวาไปครับหมัดซ้ายครับโอ้โหคอแทบหักแล้วก็ต่อยไปคู่นี้นี่เป็นคู่รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับรุ่นใหญ่ๆแล้วก็ไม่ไหวครับ โบกครับโบกเลยจิมมี่บอกบ่ไหวครับบ่ไหวทนบ่ไหวอีหลีโอ้โห ส่วนคู่นี้เพชรนาเคียนต่อยภาค2กับบูเดตอันเซนครับเป็นหนังม้วนเดิมครับ ก็เรื่องของการเก็บแต้มต่างๆนานาเพชรนาเคียนเองก็วางแผนมาแล้วแหละแต่อูซเบย์เนี่ยเขาสดกว่าเราแล้วก็เขาต่อยเราได้อาการนะ มันชัดตรงที่สเต็ปการออกหมัดนะฮะดูครับเป๋เซเตียบเข่ามา หมัดซ้ายหมัดขวาประคัดมาตีทุบไปตีเข่าครับเพชรนาเคียนนี่ต้นๆในใช่ว่าโดนสอนมวยเลยแต่หัวจิตหัวใจแกสู้ดีแหละ ก็เลยดูมันหน่อยครับคู่นี้ครับเพราะเพชรนาเคียนสู้ให้เราชาวไทยได้เสมอครับไม่เสียศักดิ์ศรีหรอกครับเดินสู้เดินเบียดเข้าไปครับ ไม่มีอะไรมากมายครับโอ้โหดูครับพยายามกอดคอพยายามแก้เกมเล่นวงในบ้างก็แล้วยืนสู้เนี่ยถ้าแลกหมัดกัน ต้องยอมรับว่าเขาหมัดเร็วกว่าเราและหมัดเขาคมกว่าเรา เขาหมัดเยอะกว่าครับอาวุธในการต่อยหมัดเขาหลากหลายแต่ความถึกความทนของเพชรนาเคียนก็ฟัดมาครับสุดท้ายก็แพ้คะแนนส่วนคู่นี้เป็นเพชรชาคริตแก้ววิเศษยิมครับชนะผามอยแดงโชคอำนวยชัยจบน็อกยกที่2โอ้โหเพชรชาคริตวันนี้ใช้คำว่ามาเหมือนจะเป็นท่านรองนะเพชรชาคริตเนี่ย ผามอยแดงที่ฟอร์มมาโชว์ก่อนครับนี่ครับแล้วก็ได้ไปก่อนครับหมัดซ้ายครับทิ่มไปครับผามอยแดง มีหมัดครับเปิดมาก่อนแต่เพชรชาคริตนี่ดักเอาครับดักกินเอา โอ้โหนี่ครับล้มลงไปครับใครโดนคนนั้นก็ต้องหล่นแล้วครับมวยแบบนี้เห็นว่าวันเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนวมด้วยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยจะได้เห็นว่ามาเร็วแค่ไหนนี่เป็นลูกที่จังหวะเพชรชาคริตเอาคืนครับผามอยแดงเนี่ยทำเขาไม่ลงนะครับพอเขามาทำคืนนี่ก็ต้องบอกว่าสุดเลยครับนี่ครับเข่าสุดลงไปกับพื้นจิมมี่บอกบ่ไหวแล้วเด้อ ส่วนซันเดย์ครับแพ้ครับนี่ฮะดูจังหวะแบบนี้เลยครับแอนดี้เมเซนเซเยฟก็ไล่ถลุงซันเดย์มาก่อนเก็บแต้มแบบชิวๆไปใน2ยกแรกซันเดย์ช้ากว่าชัดเจนครับแล้วก็รับอาวุธเยอะแต่จริงๆก็ทนนะคือมวยอย่างเงี้ยครับซันเดย์เองก็ต้องพยายามที่จะมีอาวุธที่หลากหลายขึ้นแต่พอทีต่อทีแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นรองเราครับ ฟัดกันมาฟัดกันไปแล้วซันเดย์เนี่ยไม่ได้ยุบนะตอนแรกก็เหมือนจะยุบแต่ว่าแกฮึดกลับมาได้และเอนดี้ก็เหมือนจะหมดเนี่ยฮะช่วงที่เอนดี้เหมือนจะหมดครับแต่ว่ารวมคะแนนแล้วก็แพ้ครับตามไม่ทันจริงๆเพราะว่าช่วงแรกๆเราโดนชัดเจนมากๆยก1ยก2ซันเดย์โดนแบบชัดเจนมากๆครับ ก็ต้องยอมไปครับทรงๆนี้ไม่มีอะไรไม่น่าจะมีข้อกังขาอะไรแล้วครับ ซันเดย์แพ้คะแนนเอนรี่เมเซนเซเยฟครับ118 ปอนด์ ในขณะที่คู่ต่อมาครับมวยไทยรุ่นสตรอเวทรุ่งเรืองเล็ก TN มวยไทยก็ชนะพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ไปด้วยคะแนนเสียงข้างมากนะพยัคฆ์สุรินทร์ชนะยก2แหละแต่ว่าโดนนับในยกต้นๆแล้วก็ยก3เนี่ยทำท่าเหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดี ถ้าดูจากภาพจริงๆก็คือพยัคฆ์สุรินทร์ ไม่กล้าเลยครับ ความแข็งแกร่งของรุ่งเล็กดีกว่าพยัคฆ์สุรินทร์ไม่กล้าที่จะแลกไม่กล้าที่จะบวกไม่กล้าทุ่มสุดตัว เพราะรุ่งเรืองเล็กเนี่ยเขามีดีจริงๆครับจริงๆคู่นี้ผมคิดว่าพยัคฆ์สุรินทร์จะกินแล้วนะแต่จริงๆมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าไม่โดนนับโดนน็อกก็คงจะกินไปมีลูกเตะวันนี้ก็ใช้ได้อยู่แต่ รวมๆแล้วความกล้าใจมุ่งมั่นที่จะมาเอาชนะเนี่ยเป็นของรุ่งเรืองเล็กมากกว่าครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรุ่งเรืองเล็กเทียนมวยไทยก็ชนะพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ไปด้วยคะแนนเสียงข้างมากครับ ในขณะที่มวยไทย 128 ปอนด์เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินก็ชนะแหลมสิงห์ไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ยก 1 ยก 2 ชัดเจนอีกแล้วคู่นี้ แหลมสิงห์มีดีที่พละกำลังครับวันนี้เด่นเกรียงไกรยก 3 ก็ดูเหมือนจะหมดแต่อาวุธยก 1 ยก 2 นี่มันชัดเจนเหลือเกินว่าเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินดีกว่าครับหลายคนที่ติดตามเชียร์เหลี่ยมสิงห์เนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่ได้เสียหายอะไรนะก็คงอาจจะพอใจอยู่แหละถ้าใครไม่ได้ลุ้นนะแบบว่าเชียร์อย่างเดียวเนี่ยน่าจะพอใจอยู่เพราะแหลมสิงห์ก็สู้ให้เราจนถึงยกสุดท้ายครับผมชอบแหลมสิงห์นะคู่นี้ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเด่นเกรียงไกรเนี่ยก็เก๋าเกมครับแล้วก็ความเก๋าเนี่ยก็ทำให้เด่นเกรียงไกรชนะมาได้ครับเพราะว่าเบอร์มวยก็อย่างที่บอกนะอยู่ที่เด่นเกรียงไกรส่วนโชคปีชากับตุยลินทัศน์นี่นะฮะ คู่นี้จบน็อกครับ โชคปีชาพีเคแสนชัยแพ้น็อกตุยลินทัศน์ ตุยใหญ่กว่าด้วยแหละแล้วก็อาวุธมวยเนี่ยโอ้โหอันนี้มาโชว์เยอะเลยมีทั้งเตะมีทั้งต่อยมีทั้งศอก โชคปีชาเองผมว่าสู้ดีแล้วแกสู้ดีแล้วเราก็ต้องมาทรงนี้เราสั้นกว่าเราก็ต้องบวกบูใครโดนมันก็ต้องโดนกันไป แต่ต้องยอมรับว่าความหนักมันเป็นของเขาและเขาทำได้ดีกว่าเราครับ คู่นี้มวยใหญ่เมียไม่ด่าครับกินไปตุยลินทัศน์ทุบโชคปีชาถึงน็อกเลยนะครับคู่รองมวยไทยรุ่นสตอเวทครับ ส่วนคู่เต็งหนึ่งก็ถือว่ายกแรกเนี่ยเรามาดีแล้วนะครับพยายามมาด้วยแผนการแต่เดี๋ยวดูลูกนี้ครับ จังหวะศอกกลับจังหวะปิดเกมเลยหมุนแล้วก็ป้าบครับโอ้โหจริงๆเราก็เงื้อคอรอศอกเขาเลยครับก็ต้องทำใจครับ เป็นจังหวะที่เขาดักเอาไว้แล้วก็อ่านเกมเรามาได้ดีกว่าก็ต้องยอมไปเพราะมันโดนแล้วก็โดนขมับด้วยครับตรงนี้มันก็มึนมันก็ เวียนศีรษะครับพยายามลุกขึ้นมาแล้วครับกรรมการจ้องตาก็ไม่ไหวครับต้องยอมครับ
ไหนยังไม่มีกลุ่มส่งราคามวยกลุ่มส่งราคามวยแบบฟรีๆเลยนะครับเป็นกลุ่มไลน์กลุ่ม
แฟนมวยท่านไหนยังไม่มีกลุ่มส่งราคามวยครับส่งราคามวยฟรีกลุ่มไลน์
Open Chat ร่วมพูดคุยกัน
Open Chat นะครับของมวยพักยก @py24 เป็นกลุ่มมวยพักยก @py24 ครับเป็นกลุ่มฟรีส่งราคาวิต่อวิเข้าไปดูราคากันได้มวยช่อง
มวยช่อง 3 พรุ่งนี้มวยช่อง 7 วันอาทิตย์เนี่ยเราส่งกันแบบวิต่อวิเลยครับเป็นกลุ่มของมวยพักยก @py24 ครับมวยพักยก @py24 เป็นกลุ่มฟรีส่งข้อมูลรูปร่างเนื้อตัวแบบครบเลยครับกลุ่มฟรีของมวยพักยก
7 มวยช่อง 3 นะครับช่อง 3 วันเสาร์ก็ส่งราคาวิต่อวิ ช่อง 7 วันอาทิตย์นะครับถ้าใครชอบดูมวยช่อง 7 ก็ไปดูเพิ่มอรรถรสได้ครับส่งวิต่อวิ
@py24 ครับกดเข้าเป็นกลุ่มกันได้เป็นกลุ่มไลน์กลุ่ม
ส่วนนี่คือคู่ที่จะต้องแก้มือกันครับวันลุมพินี126ยอดเหล็กเพชรเจอป้อมเพชรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับเสิร์ฟ Khaomuay นี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันศึกวันลุมพินีครั้งที่121นะครับผมก็โปรโมทคู่นี้ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะเจอกันอีกภาคหนึ่งคือยอดเหล็กเพชรกับป้อมเพชรภาคที่2ชกศุกร์ที่26กันยายน2568ครับเดี๋ยวจะได้แก้มือกันอีกครั้งภาคที่แล้วป้อมเพชรเนี่ย มันภาพป้อมเพชรชนะนะครับแต่ว่ากรรมการก็อาจจะชอบเรื่องของลูกหนักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูละเอียดละเอียดหน่อยเราสังเกตแล้วว่าสัปดาห์นี้กรรมการเริ่มออกคะแนนไปในทิศทางเดียวกันกับคนดูซะเป็นส่วนใหญ่แล้วครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ